ไหนอะพ่อนี่เหรอ
ครับแปลงนี้เนี่ย
โอ้นี่
ดูมันยอด
โอ้ใบใหญ่
ครับ
นี่กี่เดือนนะพ่อ
นี่40
40
กว่าวัน
กว่าวัน
ครับ
อ๋อ40 กว่าวันโอ้
ครับ
แล้วติดนะ
ครับ
โอ้ นี่40 กว่าวัน
ตั้งแต่ด้านล่างอะค่ะ
ติดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้นี่ติดมาหมดเลยนี่เด็ดไปบ้างได้ยังนะพ่อ
เด็ดไปแล้ว
โอ้โหนี่
ครับ
กี่วันเก็บนะ
บาวันเก็บ
บาวันเก็บคือวันเว้นวันวันเว้นวันใช่ไหม
วันเว้นวันครับ
วันเว้นวันค่ะ
โอ้ฉีดพัดร้อยได้พ่อฉีดยังไงเข้าไปถึงไหมเนี่ย
เข้าไปเลยผ่าไปเลยนะ
ผ่าไปอย่างนี้เลยใช่ไหมฉีดยังไงฉีดข้างบน
ครับ ฉีดข้างล่างข้างบน
อ๋อคือเดินฉีดอย่างนี้เลย
ครับ
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ใส่เป้
ใส่เป้หลังเนี่ยนะ
ครับเป้
โยกหรือว่าเครื่อง
เครื่องครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่โอ้โหนี่ติดอย่างนี้เลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ไหนลองมาดูดิ ลองเข้ามาดูกันหน่อยเอามาเข้าไปดูได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมอ๋อ
ครับ
โหนี่ดอกนี่ติดอย่างนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
เนี่ย ครับเนี่ยจะออกเลย นี่
พ่อฉีดช่วงเช้า
ครับช่วงเช้า
ใช่ไหม
ครับ
แล้วนี่คือเอ็นเขายึดอย่างนี้ใช่ไหมดูการติดเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
โอ้โหภายนุ่นยอดนี่อวบนะ
ครับ
สังเกตดูใบแมลงอะไรก็ไม่มีเลย
ไม่มี ใบ
ใบสมบูรณ์มาก
ตอนนี้มันแดด
นี่แดดนะนี่เราถือว่าร้อนแดดนี่บ่ายโมงนะ
ครับ ครับ
บ่ายโมงอย่างนี้ถือว่าพ่อลงทุนไปเยอะไหมอย่างเงี้ย
ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่นะแม่ 6,000
6
รวมทั้งหลักรวมทั้งทุกอย่างแล้วนะ
ครับ
คือทุกอย่างนี่คือ 6,000
ครั้งแรก <laughs> ลงทุนครั้งแรก
6,000 ตอนนี้ได้กระเป๋าไปเท่าไหร่กี่หมื่นแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ถึง
ยังไม่ถึงใช่ไหมเก็บไปกี่หนนะ4
ครับยังไม่ถึง
หน
4 หน
โลเท่าไหร่พ่อโล 4 บาท
โลละ4 บาท
4 บาทใช่ไหมอ๋อโหนี่แทบจะอยู่ไม่ติดเลยนะโอ้นี่เนี่ยถ้าเรานั่งดูเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
อ๋อ เคยมีเสียบ้างไหมพ่อได้เด็ดทิ้งบ้างไหมพ่อ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมคือออกมาก็เก็บเลยไม่ต้องไปคัดอะไรมัน
เก็บ ครับขายหมดเลยครับ
ขายหมดเลยใช่ไหมอย่างนี้นี่กี่วันเก็บ
ครับ นี่ประมาณ4 วัน
ประมาณ4 วันนะ
ครับ
ประมาณ4 วันนะอย่างนี้ล่ะอย่างนี้นะ
อย่างนี้วันมะรืนก็เก็บแล้วเนี่ย
มาลืนก็เก็บได้แล้ว
ครับ
อ๋อนี่เนี่ย
ครับ
ไม่ต้องไปเติมแต่งอะไรเขาเนาะพ่อเนาะ
ครับไม่เติมแต่ง
แล้วน้ำล่ะน้ำนี่พ่อให้ยังไง
น้ำถ้าฝนตกก็
เราไม่ต้องปล่อย
เราไม่ต้องปล่อย
อัน นี้คืออะไรปล่อยท่อน้ำใช่ไหม
สายน้ำพุ่ง
อ๋อสายน้ำพุ่ง
ครับ
กี่วันให้ทีอะ
ประมาณ2 วัน
2 วันนะ
ครับ
ถ้าฝนไม่ตกก็2 วัน
ครับ
ถ้าฝนตกก็คือหยุด
หยุดไปเลย
ไม่ต้องให้
ครับ
อ๋อโอ้โหดูการติดดอก
ครับ
ดูนี่เหลืองอลามไปหมดเลยนะไม่กล้าเข้าไปเลยกลัวดอกมันจะพลุลงมา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับไม่เป็นไรเพราะนี้เพราะ
อ๋อนี่ ได้
ตัวนี้มันเป็นดอกพางนะ
อ๋อเป็นดอกห่างใช่ไหม
ดอกพาง
ดอกทาง
นะครับดอกพางไม่มีลูกไม่มีผลครับ
อ๋อ ไม่มีลูกแล้วอ๋อที่มันร่วงนี่คือไม่มีลูกแล้ว
ครับไม่มีลูก
ที่มันมีลูกก็คือว่า
อย่าง
นี่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้จะติดลูก
อย่างนี้ครับ
อย่างนี้จะติดลูกอย่างนี้ไม่ติดละ
อย่างนี้ไม่ติด
อ๋อ
ตัวนี้เป็นดอกพาง
เป็นดอกอ๋อ โอ้โห
อากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเลยไม่ดกปีนี้
นี่ขนาด นะ
ครับทุกปีนี่มันเขาปลูกเขาจะดกกว่านี้
นี่ขนาด ครับ
มันจะติดข้อเป็นข้ออย่างเช่นนั้น
ติดข้อเว้นข้อข้อเว้นข้อเลยใช่ไหม
ครับครับเนี่ย
โอ้โห รวมประมาณ2 ไร่นี่ได้ไปกี่กิโลแล้วเนี่ยพ่อ ไม่ถึงนะไม่ถึง2 ไร่เนาะ
ไม่ถึงประมาณไร่กว่า
ประมาณไร่กว่าได้ประมาณรวมแล้วจำได้ไหมว่ากี่ร้อยกิโลแล้ว
ประมาณ อยู่นี่ประมาณ80 กว่าโลแล้ว
80 กว่าโลแล้วใช่ไหม
ครับครับเก็บ
เก็บครั้งนึงได้กี่กิโลพ่อ
ครั้งนึงก็ประมาณ200 กิโล
200 กิโล
ครับ
อ๋อ ไปปะเดี๋ยวพาผมไปดูพริกกับมะเขือหน่อยสิ
พริกไม่มีมีแต่มะเขือ
อ๋อมีแต่มะเขือใช่ไหมมะเขือไหน เลยไปได้เลยเหรอ
ได้
อ๋อได้เลยใช่ไหมเอางั้นตามมา
ครับ
ที่ผมเองฮะตามมาเลย
<laughs> ครับ
นะโอ้นี่เลยเนาะ
ถ่ายหน่อย
โอ้ โหนี่ต้องทำหญ้าต้องดูแลหญ้าอะไรเขาบ้างไหมเนี่ยพ่อ
ฉีดยาครั้งเดียวยา
ฉีดยาฆ่าหญ้าใช่ไหม
ครับ
ครั้งเดียวเนาะ
ครั้งเดียว
อ๋อโอ้นี่ดอกติดเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ครับ <laughs>
นี่ติดเหมือนทุกข้อเลยนะทุกป้องเลยนะ
ครับ
นี่เนาะติดหมดเลยนะทั้งป้องทุกป้องทุกป้อง
ครับ อย่างนี้ยังไม่ทันออก
ยังไม่ทันออกใช่ไหมอย่างนี้เนาะ
ครับ ต้องออกแล้วมันจะเห็นลูกเล็กๆออกมาแบบนี้
นี่ อย่างนี้ใช่ไหมลูกเล็กๆแม่ฝั่งนู้นมีบ้างไหมเนี่ยน่ะ
ครับครับ
มีใช่ไหม โอ้ดูเนี่ยถ้าดูจาก top view ตรงนี้เนาะ
ครับ
แบบจะเห็นโอ้นี่มันดอกนี่พุ่งไปไกลมากเลย
ครับ
แล้วก้านนี่สมบูรณ์อย่างนี้เลยเนาะ
ครับการสมบูรณ์แบบนี้นะ
อย่างนี้ถือว่าดีไหมอย่างนี้พ่อปกติมันเป็นยังไงพ่อเล่าให้ฟัง
ปกติถ้าไม่มีมันจะเล็กแบบนี้เล็กแบบเหน่งเนี่ย
อ๋อเล็กแค่นี้แขนงมาเนี่ยนะนี่คือแขนงนะไม่ใช่ยอดมันนะ
ครับ ครับครับแขนง
นี่คือแขนงนะ
ครับแขนงออกจาก
ใช่ไหม
ลำใหญ่
ลำใหญ่อ๋อนี่ยอดเลย
แขนงมันครับ
นี่ตัวยอดเลยเนี่ยโอ้โหดูติด
ครับตัวยอด เข้าไปด้านใน
เข้ามาด้านในยิ่งเท่าไหร่ยิ่งสวยเลยเนาะ
<laughs>
นะครับ
อันนั้นแตงเล็กยังไม่ได้เก็บ
อ๋อ ไหนฮะ โอ้นี่ โอ้นี่มันเกลี้ยงมากเลยพ่อ
ครับ
ไม่มีแมลงเลยนะ
ครับไม่มีแมลง
ไม่มีอะไรมารบกวนเลยแล้วมันสวยมากเลยอ่ะ
ครับ
โอ้อย่างนี้นี่ ถือว่าพอเพียงจริงๆเลย
ครับ
นะฮะคือจริงๆแล้วแตงพวกนี้มันจะต้องมีแมลงเจาะใช่ไหม
ครับมีแมลงเจาะ
มันต้องมีแมลงเจาะมีอะไรเจาะอย่างเงี้ย
แต่นี้ก็มีส
ครั่บ
วนน้อย
ส่วนน้อยนะ
นะ
อันนี้ทางนี้มันจะเหี่ยวนิดนึงนะมันจะเหี่ยวแดด
ครับแดด
ดูได้ทางเนี่ยแต่ถ้าจะเจอนี่บ่ายโมงนะขนาดบ่ายโมงนะ
ครับ
นี่ขนาดบ่ายโมงนี่ถือว่าผมว่ายังไม่เหี่ยวนะอย่างนี้นะพ่อนะ
ครับ
เนี่ยดูดิดูใบ
ใบยังสดชื่นเลย
สังเกตง่ายๆเนาะโอ้โหนี่ใบนี่เลยนะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าหงายป้ายใต้ใบดูเนาะดูนะฮะ
ครับ ไม่มีแมลง
สมบูรณ์มากเลยแล้วไม่มีแมลงอะไรมารบกวนเลย
ครับ ครับ
นี่คือพัดร้อยนะพ่อเนาะ
ครับ
พัดร้อย
1,100
อยู่ในใจว่าอย่างนี้พ่อ
ฮะ <laughs> อยู่ในใจต้นทุ
อยู่ในใจว่า อยู่ในใจใช่ไหม
นต่ำ
ต้นทุนต่ำแล้วยังไงอีกพ่อ
<laughs> ครับ ก็ พืชเราก็สมบูรณ์ดี
พืชเราสมบูรณ์แล้วก็ร่างกายอ่ะ
ร่างกายเราก็ไม่อ่อนเพลีย
พ่อปิดจมูกไหม
ไม่ปิดเลย
ไม่ปิดเลย
ครับ
ฉีดช่วงเช้าคือเอามือคนได้เลยใช่ไหม เอามือคนในกระถางเลย
ครับ ครับ
โอ้โหมะเขือ
มะเขือ
อู้กี่ไร่นะมะเขือพันธุ์อะไรเนี่ย
ประมาณ
เนี่ยบ่พอไล่ดอกนะ
เหลือไม่ถึงไร่
เหรอเหลือไม่พอไร่ใช่ไหมแม่
ครับ นี่ลูกสวยดีนะ
โอ้นู่นเนาะ เหรอ นี่นะโอ้
ลูกครับลูกสวยดี
ลูกสวยมากเลย
ครับ
อันนี้นี่ใส่เคมีไหม
ใส่นิดเดียว
ใส่ฆ่าแมลงไปนิดหน่อย
ครับนิดเดียวประมาณ
นะอ๋อ ใส่ไปกี่หนแค่หนเดียวเองมั้งเนี่ย
20 ซีซี ผลเดียว
หนเดียวเองก็ถือว่ามันล้างพิษไปแล้ว
ครับ ครับ
มันล้างไปแล้วนะครับ
ล้างไปแล้ว
โอ้นี่มะเขือนี่สูงจริงๆครับ
ครับสูง
กี่วันกี่เดือนนะ
นี่
เทียบพอปีแล้วเนาะ
ประมาณ 8 เดือนนะ
ฮะ 8 เดือนแล้วเหรอยังเก็บได้อยู่อีก
ครับ ครับยังเก็บได้อยู่
แล้วได้เก็บขายไปบ้างปะเนี่ย
ขาย
เหรอ นี่เก็บได้ไหมเนี่ยพ่อ
ได้ครับ
ก็ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับได้แล้ว
เอาไปขายคู่กับอะไรขายคู่กับแตงเนี่ยนะ
ขายครับคู่กับแตง
อ๋อมะเขือนี่ฉีดยังไงอะว่าฉีดวิธีฉีด
ฉีด ปน พ่นไปเลย
1 ซีซี
ประมาณ
คือถังใหญ่หนึ่ง20 ซีซีอะ
20 ซีซีอย่างเดียว
เหรอโอ้โห
ครับใช้
แล้วฉีดนี่คือพ่นไปยังไงครับว่า
พ่นไปเลยครับ
พ่นอย่างนี้ไปเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็คือไปร่องนู้นเลย
ครับ
อ๋อ
3 แถว
3 แถวไปถึงนู่นนะเนาะ
ครับ
เดินเต็มที่ระหว่างเวิ้งตรงนี้คือเดินแค่3 แถว
ครับ
อ๋อก็ 1
ด้านละ 3 แถว
2 3ก็โอ้
6 แถว
6 แถว
ครับ
นะครับ1 2 3 4 5 6โอเค
ครับ
เดินแนวยาวอย่างนี้หรือเดินแนวขวางนี้
เดินแนวยาว
เดินแนวยาวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ตามร่องเลย
นี่ดูโอ้โห
ครับ
นี่ติดนะเนี่ยฝั่งนี้เนาะ
ครับ
ถ้ามันบ่เหี่ยวนี่งามจังเลยนะ
จะงามมากเลยนี่เรามาถือว่าบ่ายแล้ว
ครับ
นี่ขนาดแดดจัดๆเลยนะพ่อ
ครับ
นะครับ โอ้สมบูรณ์
ครับ
เนาะ
มันยอดมันนี่เป็นยังไง
นี่เด็ดได้ไหมพ่อ
ได้ครับ
ได้เนาะ
ครับ
นี่ขออนุญาตเด็ดนะโอ้โหปลอดเคมี
ครับ ครับปลอดเคมี
เพราะมันล้างไปแล้ว
ครับ
นะฮะ
หวาน
แดงก็ป้อย
หวานกรอบ
หวานกรอบ
ครับ พอช่วงนี้ <laughs> ช่วงตัวนี้สีดแตงก็จะได้ผล
คือยังไงพ่อเขาฉีด
ใส่ ตัวนี้ก็ตะเลิดไปใช่นี่เลย
ตรงนี้ปุ๊บ ตะเลิดเลย
ครับตะเลิดตัวนี้เลาะๆป่าแตงเนี่ย
เลาะป่าแตงไปเลย
ครับ <laughs>
สุดยอด
ครับ
ปะ แมลงนี่แทบจะไม่เจอเลยนะพ่อนะ
ครับ เห็นทุกปีเขาพวกแมงหมี่ขาวนี้เยอะ
เป็นยังไงแมลงส่วนมากมารบกวนนี่เป็นแมลงอะไรพ่อ
หมี่ขาว
หวี่ขาวเหรอ
ครับแมงหมี่ขาว
เนาะ
ครับ นี่ไม่มี
นี่ไม่มีเลยเนาะ เนี่ยดู โอ้โห
ดอกพางมีแต่ดอกพาง
เดี๋ยวขออนุญาตหักนิดนึงดู
ครับ
มันเรื่อง
ครับ
เนี่ยฮะ
เชื้อราไม่ค่อยมีไม่มี
เชื้อราไม่มีนะฮะเนี่ย
ครับ ปกติท่านเป็นแบบนี้จะออก วันเดียวไปหมดเลยเนี่ย
ครับ
แต่
คือวันเดียวเนี่ยมันปิดแล้วลามเลยพี่พ่อ
ครับมันลามไปหมด ทั้งสวนเลย
ครับ ดูนี่การสร้างขนของเขาเนาะ
ครับ
นะฮะ
ขนจะแข็ง
ขนมันจะแข็งมากเลยเนี่ยปักมือผมเลยเนี่ยแข็งเลย
ครับ
แล้วแมลงปากอ่อนหมดสิทธิ์
ครับ
<laughs> แมลงปากอ่อนหมดสิทธิ์
<laughs>
หมดสิทธิ์เลย ต้องมุดกลับที่เดิมไหมเนี่ยไปทางนี้ดีกว่าไหม
ไปทางนี้ก็ได้
ไปทางนี้ดีกว่านี่ แถวนี้
คายไปนู่นออกไปนู่น
ไป นี่จะใกล้เก็บแล้วนะอย่างนี้เนาะ
ครับ
โอ้มันสวยทุกเม็ดเลยอะพ่อ
ครับ วันลือนี้
เนี่ย
ก็เก็บได้ ครับ
นี่เก็บได้ยังเนี่ย
วันลือ
มาลืนใช่ไหม
วันลือ
ครับ สอง
สังเกตดูลูกทุกลูกเนาะ
ครับ
คือจะเพียวสวย
ครับ
ไม่มีคดไม่มีงอเลย
เนี่ยนี่ก็เริ่ม
ครับ
ไหน
หน่วยได้ดิเนี่ยติดหน่วยยังเห็น
โอ้นี่ติดลูกแล้วนี่ข้างล่างนี่ โอ้นี่เป็นแถวเลย
ครับ
โอ้นี่
มันมือไอ้เก็บเนี่ย
นี่ดูสังเกตลูกแต่ละลูกเนี่ย
สวย
นี่ฮะเป็นสากเลยเนาะ
ครับ
โอ้นี่กี่วันเก็บ
มาเหยได้เก็บอีเจาะอีได้โตะคือกันนะ
อ๋อ
เริ่มได้เก็บ
เริ่มเก็บพร้อมกัน
ทั้งหมดนี่ฉีดพัดร้อยไปหมดพอขวดไหมเนี่ย
ไม่หมดหรอก
ไม่หมดใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
เหลือไปใช้
เหลือ
ทางอื่นเยอะแยะ
เอาไปฉีดอย่างอื่นอีกเยอะแยะ
ครับ
โอ้โห ดูสังเกตลูกแต่ละลูกเนี่ย
ครับ
ได้มากๆเลย
ครับ มันคุ้มกัน
มันคุ้มไหมพ่อ
คุ้มครับ
คุ้มเนาะ
คุ้มทุน
คุ้มทุน
ครับ
อุ้ย เนี่ย
ระวัง
นี่ดอกทางใช่ไหมเขาเรียกว่าดอกทางแล้วใช่ไหม
ครับดอกทาง
ติดงามมากเลย
ร่วง ครับ
โอ้ดูนี่ยอดนี่เนาะ
ครับ
ดูการติดนะ
ครับ
ปึ๊บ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 นี่ได้หมดเลย นี่ยอดอ่อนๆมาแล้วเนี่ยแตก
ครับมาแล้ว
เนาะ
ครับ
ปกติมันเกิดอย่างนี้ไหมพ่อ
มัน มันจะหด
มันจะหดเหรอมันจะเป็นยังไง
มันจะหด
มันจะไม่ยืดใช่ไหม
มัน จะไม่ยืด
ยอดมันจะหดเหรอ
ครับจะหดลง ข้อมันจะสั้น
ข้อมันจะสั้น
ครับอันนี้มันข้อยาวนะ
ดู โหนี่ อ๋อ
นี่ข้อยาวนะ
เจอแต่ละข้อนี่ยาวระยะห่างเขานี่
ครับ ที่ต้นสมบูรณ์แล้วมันจะยาวกว่านี้
อ๋อ
ถ้าต้นไม่สมบูรณ์มันก็
นู่นนะถ้าเห็นไกลๆนู่นนู่นนู่น
ครับไกลๆนู่นน่ะสมบูรณ์นะครับ
นะ มันก็คงจะสมบูรณ์เกือบจะทุกต้นเนาะ
ครับ
มันก็มีบ้างบางจุดที่
ครับ
เรียกว่าไม่ได้สมบูรณ์
ครับ
เนาะเพราะว่าถ้าสมบูรณ์ทั้งแปลงเลยคงเป็นไปไม่ได้นะ
มีบางจุด เป็นไปไม่ได้เพราะ
ใช่ไหมฮะมันไม่ได้ยาเทวดา
มัน
ไม่ใช่ของเทวดา
เกี่ยว กับดินด้วย
ใช่เกี่ยวกับดินด้วยเนี่ย
ครับ
แล้วใส่ปุ๋ยไปก็ไม่ได้เยอะ
ครับไม่ได้เยอะ
นี่มะเขือริมทางยังโดนเลยโดนเสร็จยังมีลูกอีกต่างหากนี่
นี่ ครับ
นี่
ต่อเก่า
ตอเก่า
ครับ
นี่กำลังติดนะ
ครับ
นี่ระยะเวลาการเก็บนี่ยาวไหมเพราะเหลืออีกเยอะไหมเนี่ย
ประมาณ10 กว่าครั้งได้มั้ง
ไหนไปดูข้าวหน่อยฉีด
ระยะการเก็บ ครับ ข้าวเนี่ย
เหรอนี่คนละฝั่งถนนอย่างนี้เลย
ครับคนละฝั่งถนน
คนละฝั่งถนนอย่างนี้เลยนะ
ครับ
นี่แปลงน้องเขยใช่ไหม
ครับแปลงน้องเขย
อ๋อ นี่ข้าวนี่คือไม่ได้เอามาฉีด
ครับไม่ได้
แต่ว่าฉีดพันธุ์มัน
สีดต้นกล้า
ฉีด ต้นกล้า
ตกล่องนะ
ตกร่องเนาะ
ครับ
นะครับอุ้ยตกใจอะไรอ๋อตกใจตัวเองอ๋อใบไม้
ค่อย ใบไม้ ครับ
นึกว่างู
เนี่ย
นี่คือ
ครับ
นาแปลงนี้
ครับ
ยังไม่ได้ฉีดพัดร้อย
ครับ ยังไม่ได้
แต่ฉีดกล้า
ฉีดต้นกล้า
ตอนที่กำลังถอน
ครับกำลังหลกไอ้วันละวาน
เหรออย่างนี้
วันแล้วก็ไอ้ชัดถอนนะ
สวยไหม
สวยครับ
สวยเนาะ
ครับ
เพราะมันสวยตั้งแต่การเริ่มต้นตั้งแต่กล้ามาแล้ว
ครับ ต้นกล้ามาแล้ว
แปลงนี้พ่อทำนามาโดยตลอดเลย
ครับทำน้ำตลอด
ก่อนที่ไม่ได้ฉีดพัดร้อยเป็นไงมันตั้งกออย่างนี้ไหม
มันก็ไม่ตั้งกอเหมือน
ที่โดนพัดร้อยเนี่ยนะ
ฉีดพันร้อยนี่ต้นกล้ามันจะเป็นฝอย มันไม่เป็นกีบแบบนี้
ครับ
อันนี้เป็นกีบ
อย่างนี้พั ดร้อยเนี่ย
ครับ
พ่ออยากจะสื่ออะไรถึงคนที่ยังไม่ได้ดูพัดร้อยยังไม่ได้ใช้พัดร้อยยังไงบ้างพ่อ
อยากให้เขา ใช้ดู
เหมือนกับพ่อตอนทีแรกก็ไม่ได้มั่นใจอะไรใช่ไหม
ครับ ครับ ไม่มั่นใจตอนแรก
ไม่มั่นใจลองคือยังไงคืออยากลอง
ครับ อยากลอง
ใช่ไหมพ่อ
ครับ
คือบางคนเนี่ยดูรายการเนี่ยบางทีเนี่ยก็บอกว่า <laughs> ถ่ายรายการไปมันดีอย่างนั้นแสดงว่าแต่งเติมกันหรือเปล่าประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ เราไม่ศึกษา
เข้าใจไหมเขาไม่ศึกษาวันนี้พ่อศึกษาแล้ว
ครับ เราศึกษา ครับ
แล้วก็ได้ลองเอามาใช้แล้ว
ครับ
เนาะ
ครับ
นะฮะ ก็ครบถ้วน
ครับ
ก็เคมีก็เคยใช้มาก่อนตอนนี้คือถ้าเจอพัดร้อยอย่างนี้พ่อใช้เคมีไหม
ครับ
ตอนนี้แทบจะใช้แต่ว่าคือต้องใช้อย่างถูกวิธี
ใช้ไม่ ครับใช้
ลดปริมาณ
ลดปริมาณลง เมื่อก่อนเราใช้ ขวดละ1,000 กว่าบาทนี้มาใช้ ชั่วโมงเดียวเสร็จ <laughs> เดี๋ยวนี้
หมดเลย
ครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เราใช้
ขวดหนึ่งเนี่ย เป็นฤดูเลย
ครับ
นิดเดียว
ครับนิดเดียวประมาณ10
ไม่ต้องใส่เยอะ
ซีซี
โอ้
ใส่น้อย
ใส่น้อยเนาะ
ครับ ใส่น้อยไม่ได้ใส่มาก อะไรก็สบายใจ
ครับ
เพราะว่าต้นทุนเราต่ำ
ต้นทุนเรามันต่ำ
ครับ
แล้วผลผลิตเราเพิ่มด้วยเห็นด้วย
ครับ ครับเพื่อนเห็น
และอีกอย่างเพื่อนบ้านเราก็ได้ใช้ด้วยญาติพี่น้องเราได้ใช้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเห็นจากภาพเลยสองฝั่งถนนนี่ชัดเลย
ครับ
ชัดมากเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ